Galaxy S ไฟว์ นะครับ รองรับโหมดประหยัดแบตเตอรี่ ครับ ถ้าแบตหมดก็สามารถที่จะประหยัดได้ครับเราจะได้เล่นระยะเวลายาวนานขึ้น ครับจะเป็นโหมดขาวดำ ก็รองรับ ไลน์ Facebook YouTube Google อินเทอร์เน็ต WhatsApp นะครับทุกแอปเลย แผนที่นะครับ รับหมด โหมดประหยัดแบตนะครับ โหมดประหยัดแบต ครับส่วนโหมดปกติก็นะครับ นะครับเร็วไหลลื่นครับ ระบบ Air Gesture ก็มีครับมือโบกมือปาด
ค่ะทะเบียนรถอ่ะค่ะ
ไลน์ Facebook YouTube Google รองรับหมดนะครับ
เดี๋ยว ยังไงเฮียส่งมาก่อนก็ได้ว่าพี่
รองรับโหมดประหยัดแบตเป็นขาวดำนะครับ การใช้งานก็ยาวนานขึ้นกว่าเดิมแน่นอน แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้อีกหลายชั่วโมงครับ ความลื่นความเร็วก็ เสถียรแน่นอนครับ สมจริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รองรับทุกแอปครับ Play Store ครับรองรับทุกแอป Play Store โหลดได้ทุกแอปครับกว่า สามแสน แอป เพิ่มมาซีเข้าไปเลยครับ